สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอัปเดตโทรศัพท์มือถือสำหรับการเล่นเกมในราคาไม่เกิน หกพัน บาทของปี สองพันยี่สิบ สำหรับคอเกมที่มีงบประมาณจำกัดนะคะ และก็กำลังมองหามือถือใหม่ เน้นการเล่นเกมและใช้งานทั่วไปที่สเปคคุ้มค่าในราคาไม่เกิน หกพัน บาทนะคะ วันนี้แอมมี สิบ โทรศัพท์มือถือให้เพื่อนๆได้เลือกชมกันค่ะ ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง NaNa Tech กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Realme ค่ะ กับ realme สาม Pro มือถืออัปเกรดสเปคจาก realme ทู Pro ปรับดีไซน์และสีสันตัวเครื่องใหม่ มาพร้อมหน้าจอทรงหยดน้ำตามสมัยนิยมหรือ Dew Drop Full Screen นะคะ ขนาด หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีพื้นที่การใช้งาน เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กระจก Corning Gorilla Glass ห้า ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ ไอ อี แรมสูงสุด หก กิกะไบต์ พร้อม HyperBoost สองจุดศูนย์ สำหรับสาย gaming โดยเฉพาะ กล้องหลัง สิบหกบวกห้า ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าหนึ่งเก้า รูรับแสงค่า เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด รองรับ เอ ไอ Scene Recognition ถ่ายภาพความละเอียดสูงสุดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลแบบ Ultra เอช ดี Mode กล้องหน้า ยี่สิบห้า ล้านพิกเซลนะคะ ใช้เทคโนโลยี Super Pixel โฟร์ in วัน รองรับ เอ ไอ Selfie ราคา สี่พันสี่ร้อย บาท มือถือเล่นเกมอีกรุ่นจากแบรนด์ Oppo นะคะ กับ OPPO A สามสิบเอ็ด มือถือราคาประหยัดที่มาพร้อมหน้าจอแสดงผล หกจุดห้า นิ้วแบบมีติ่งหยดน้ำ ส่วนของดีไซน์นั้นเน้นความเงาวาว สเปคประกอบไปด้วยหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ซี พี ยู MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core แรม สี่ กิกะไบต์ พื้นที่ความจุเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ และกล้องหลัง สาม ตัวแบ่งออกเป็นเลนส์วาย สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด เลนส์มาโคร สอง ล้านพิกเซล รูรับแสงค่า เอฟ สองจุดสี่ และเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล รูรับแสงค่า เอฟ สองจุดสี่ เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนกล้องหน้านั้นมีความละเอียด แปด ล้านพิกเซล นอกจากนี้นะคะ OPPO เอ สามสิบเอ็ด ยังสามารถสแกนลายนิ้วมือผ่านเซ็นเซอร์ด้านหลังตัวเครื่องได้ค่ะ ใช้แบตเตอรี่ความจุ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไฟและเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในส่วนของแบรนด์ Realme นะคะ มากับ realme ห้า ไอ ค่ะ มือถือหน้าจอแบบติ่งหยดน้ำนะคะ ตัวเครื่องมีให้เลือก สอง สีได้แก่สีเขียวและสีฟ้า มีดีไซน์คล้ายรุ่น ห้า และ ห้า เอส แต่พื้นผิวไม่ได้เป็นแบบคริสตัลเหมือนกับทั้งสองรุ่นก่อนหน้า สเปคประกอบไปด้วยหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอ ยี่สิบต่อเก้า ชิปเซ็ต Snapdragon หกหกห้า Octa Core แรม สี่ กิกะไบต์ พื้นที่ความจุ หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ จี พี ยู Adreno หกหนึ่งศูนย์ กล้องสี่เลนส์ประกอบไปด้วยเลนส์ wide สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้านั้นมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุสูงสุด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วระดับ สิบ วัตต์ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ หัวเว่ยนะคะมากับ Huawei วาย เก้า Prime สองพันสิบเก้า มือถือกล้องหน้า pop-up สิบหก ล้านพิกเซล รองรับ เอ ไอ สามารถ pop-up ได้รวดเร็วแค่ หนึ่ง วินาทีนะคะ รวมถึงยังมีความแข็งแรงทนทาน สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สิบสอง กิโลกรัม มีหน้าจอขนาด หกจุดห้าเก้า นิ้วแบบ Ultra Full View Display ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตราส่วน สิบห้าจุดห้า ต่อ เก้า ซี พี ยู Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ แรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card รันบนระบบ Android เก้า Pie ครอบทับด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เก้า กล้องหลัง สาม ตัวแบ่งออกเป็น สิบหก ล้านพิกเซล และ แปด ล้านพิกเซล และ สอง ล้านพิกเซลนะคะ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ Samsung นะคะ มากับ Samsung Galaxy เอ สิบ เอส ค่ะ มือถือซีรีส์ A อีกรุ่นที่อัปเกรดสเปคใหม่จากรุ่น Galaxy เอ สิบ โดยรุ่นนี้มีส่วนที่เปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือเป็นการเพิ่มสแกนลายนิ้วมือเข้ามา กล้องหลังคู่ และแบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์ด้านสเปคอื่นๆนั้นเหมือนเดิมนะคะ มีหน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้ว ความละเอียดแบบ เอช ดี Plus แบบ Infinity V ซี พี ยู Exynos Octa Core รันบนระบบ Android เก้าจุดศูนย์ Pie ครอบทับด้วย Samsung One ยู ไอ กล้องหลังคู่ สิบสามบวกสอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล รองรับสแกนใบหน้าแบบ Face Unlock และแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โทรศัพท์มือถือจาก Oppo ที่น่าสนใจอีกรุ่นค่ะกับ OPPO เอ ห้า สองพันยี่สิบ มือถือราคาประหยัดสเปคสุดคุ้มดีไซน์ฝาแฝดของ OPPO เอ เก้า สองพันยี่สิบ นะคะ ด้านสเปคนั้นมาพร้อมหน้าจอแบบ Water Drop Screen ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ดีไซน์ ทรี ดี ซี พี ยู Snapdragon หกหกห้า พร้อม Game Boost สองจุดศูนย์ แรม สาม และ สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีกล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียด สิบสอง บวกแปด บวกสอง บวกสอง ล้านพิกเซลนะคะ มาพร้อมโหมด Ultra Wide และ Ultra Night Mode สองจุดศูนย์ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล พร้อม เอ ไอ Beauty สองจุดศูนย์ และตอบโจทย์ด้านความบันเทิงด้วยระบบเสียง Dolby Atmos ค่ะ พร้อมลำโพงสตูดิโอแบบคู่ ปิดท้ายด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วยค่ะ ราคา สี่พันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบรนด์จาก vivo ค่ะ มากับ vivo วาย สิบสอง นะคะ มือถือระดับกลางซีรีส์ Y รุ่นใหม่ มาพร้อมหน้าจอ หกจุดสามห้า นิ้วแบบ Halo Full View Display ติ่งทรงหยดน้ำ อัตราส่วน สิบเก้าจุดสาม ต่อ เก้า คิดเป็นพื้นที่ใช้งาน แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู Octa Core MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง สิบสอง นาโนเมตร แรมสูงสุด สี่ กิกะไบต์นะคะ รันบนระบบ Android Pie ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส มี Ultra Game Mode กล้องหลัง สาม ตัวแบ่งออกเป็นกล้องหลัก สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้อง แปด ล้านพิกเซล เลนส์มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา Super Wide Angle และ สอง ล้านพิกเซลแบบเลนส์ Depth Camera นะคะ ดีไซน์ไล่เฉดสีนะคะ และด้านหลังมีสแกนลายนิ้วมือ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่นแรม สาม กิกะไบต์ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบแบรนด์ Realme นะคะ ต้อง realme ห้า เอส ค่ะ มือถือรุ่นอัปเกรดจาก realme ห้า โดยปรับความละเอียดกล้องจาก สิบสอง ล้านพิกเซล เป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลยนะคะ และสีสันของตัวเครื่องใหม่คือสีแดง Crystal Red ด้านสเปคอื่นๆนั้นยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดแบบ เอช ดี Plus ติ่งทรงหยดน้ำขนาดเล็ก อัตราส่วนพื้นที่การแสดงผล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู Snapdragon หกหกห้า สิบสอง นาโนเมตร แรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รันบนระบบ Android เก้าจุดศูนย์ Pie ครอบทับด้วย Color โอ เอส หกจุดศูนย์ วัสดุตัวเครื่องด้านหลังเป็นพลาสติกแบบโฮโลกราฟิก และลวดลาย Crystal Design ใช้เทคนิคที่ทำให้เหมือนกับกระจกนะคะ รวมถึงเคลือบสารกันน้ำ พร้อมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Redmi นะคะ มากับ Redmi Note เจ็ด ค่ะ มือถือระดับกลางสเปคสุดคุ้มราคาสุดประหยัด แบรนด์ลูกของ Xiaomi นั่นเองนะคะ มาพร้อมขนาดหน้าจอ หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีติ่งทรงหยดน้ำแบบ Water Drop Notch ขอบจอบางเพียง หนึ่งจุดเก้าห้า มิลลิเมตร ใช้ ซี พี ยู Snapdragon หกหกศูนย์ รันบนระบบ Android เก้าจุดศูนย์ Pie ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบ ส่วนไฮไลท์ของรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่กล้องหลังคู่ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลค่ะ ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งต่อสอง Samsung ISOCELL Bright จี เอ็ม วัน และ โฟร์ อิน วัน Pixel ที่สามารถถ่ายรูปภาพความละเอียดสูงถึง สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สองนะคะ ห้า ล้านพิกเซล รองรับ Portrait และมี เอ ไอ ค่ะ ส่วนกล้องหน้านั้น สิบสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับ Quick Charge สี่จุดศูนย์ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรศัพท์มือถือราคาประหยัดสำหรับเล่นเกมรุ่นสุดท้ายนะคะ มาจากแบรนด์ vivo ค่ะ กับ vivo วาย สิบเอ็ด สองพันสิบเก้า มือถือราคาประหยัดสเปคสุดคุ้มนะคะ ที่มีดีไซน์เหมือนกับรุ่น vivo วาย สิบสอง ด้านสเปคนั้นมีขนาดหน้าจอ หกจุดสามห้า นิ้วแบบ เอช ดี Plus Halo Full View แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี Plus นะคะ ซี พี ยู Snapdragon สี่ส สามเก้า แรม สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ micro เอส ดี card มีสแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลัง รันบนระบบ Android เก้า Pie ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส เก้าจุดหนึ่ง มีกล้องหลังคู่นะคะ สิบสาม ล้านพิกเซล ค่า เอฟ สองจุดสอง บวก สอง ล้านพิกเซล ค่า เอฟ สองจุดสี่ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะคะ รองรับ เอ ไอ พร้อมโหมดถ่ายภาพ Professional พี ดี เอ เอฟ Palm Shoot และ Voice Capture นะคะ และโหมดอื่นๆอีกมากมายค่ะ ปิดท้ายด้วยแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้กับ สิบ โทรศัพท์มือถือสำหรับเล่นเกมราคาประหยัดนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือใหม่อย่าลืมใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือกันนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง NaNa Tech กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ